ลุงช่างครับผู้รับเหมาใช้ของไม่ตรงสเปคลุงช่างครับทำไมทำบ้านเพิ่งสร้างเสร็จแต่ก็เริ่มมีปัญหาแล้ว และหลายเคสเนี่ยเจ้าของบ้านไม่ได้โดนโกงเพราะไม่ฉลาด แต่โดนเพราะไม่รู้ว่าจะเช็คตรงไหนมากกว่า และพวกเรารู้ไหมครับว่าวัสดุที่โดนสลับสเปคบ่อยที่สุด ก็คือวัสดุที่เรามองไม่เห็น งานก่อสร้างเนี่ยยิ่งเป็นงานโครงสร้าง ยิ่งเสี่ยงโดนโกงครับไม่ว่าจะเป็นเหล็กเสริมที่ไม่ตรงสเปคผูกเหล็กไม่ครบ ไม่ใส่เหล็กปอก หรือแม้กระทั่งใช้คอนกรีตคุณภาพต่ำงานพวกนี้ถ้าเราไม่รู้ก็เช็คไม่ได้จริงๆครับงานระบบไฟประปาก็เหมือนกันครับเพราะงานเหล่านี้มันซ่อนอยู่ในผนังใต้พื้น หรือแม้กระทั่งบนฝ้าครับบางบ้านก็ใช้สายไฟเล็กกว่ามาตรฐาน ไม่ใส่ท่อร้อยสาย ใช้ท่อ PVC เกรดต่ำหรือแม้กระทั่งไม่มีระบบกราวที่ถูกต้องผิดพลาดทีหนึ่งอันตรายถึงชีวิตเลยครับแล้วส่วนงานหลังคาเนี่ยตัวโกงอันดับต้นๆเลยนะเช่นเหล็กแปบาง แผ่นหลังคาเกรดต่ำหรือแม้กระทั่งไม่ใส่ฉนวน หรือใช้ฉนวนที่ไม่ได้มาตรฐาน ติดตั้งผิดองศา บางหลังเนี่ยสร้างเสร็จดูสวยนะครับแต่พอฝนตกทีเดียวเองรั่วเป็น 10 จุดเลย งานปูกระเบื้องก็ใช่ว่าจะไม่โดนนะ บางคนก็ใช้ปูนไม่ตรงประเภท ปูไม่ได้ระดับบ้าง แล้วบางคนก็ใช้วิธีโปะเอา คือบางคนก็รีบทำรีบส่งงาน ไม่พักพื้นไว้เลย กระเบื้องโกงบ้างกระเบื้องยกบ้างลุงช่างบอกได้เลยส่วนใหญ่ก็มาจากการลัดขั้นตอนการทำงานทั้งนั้นแหละครับแม้กระทั่งงานตกแต่งก็เหมือนกัน สมมุติว่าในสัญญาเขียนแค่ว่าทาสีหนึ่งงาน ไม่บอกยี่ห้อ ไม่บอกว่าทากี่เที่ยว ไม่ระบุความหนา แบบนี้เสี่ยงมากเลยครับ มุกโกงที่ลุงช่างเจอบ่อยๆ เลยก็คือ อันนี้เหมือนกันตัวเดียวกันครับพี่ แต่ว่าราคาถูกผิดปกติ แล้วก็ไม่ให้ดูงานตอนทำด้วย ไม่ออกเอกสาร ไม่ทำสัญญาใดๆทั้งสิ้น ไม่ระบุสเปคให้ชัดเจน แต่ทั้งหมดที่ลุงช่างเล่ามาเนี่ยยังไม่เท่าเรื่องที่น่ากลัวที่สุดนั่นก็คือ งานที่เจ้าของบ้านแทบไม่มีโอกาสเห็นเลยอย่างงานเสาเข็มครับเสาเข็มน่ะเราเลือกได้ครั้งเดียวนะครับพอเราฝังลงดินไปแล้ว เราไม่มีโอกาสรื้อขึ้นมาดูใหม่เลยนะครับถ้าเราเลือกดีเลือกถูกบ้านก็อยู่ได้อีกหลายสิบปี แต่ถ้าเราเลือกผิดต่อให้บ้านสวยแค่ไหน มูลค่าทั้งหมดก็เสียไปครับ ช่วงหลังๆมาเนี่ยครับเสาเข็มเหล็กก็เลยเป็นเสาเข็มที่ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับเวลาเช็คก็ไม่ต้องดูอะไรยากครับดูมก.ดูเลขมาตรฐาน และก็ดูชื่อผู้ผลิต load test ดูว่าเขาทดสอบการรับน้ำหนักจริงไหมเอกสารพวกนี้ไม่ใช่ความลับครับของที่ได้มาตรฐานจริงเขาให้เราดูหมดเลย ลุงช่างก็เจอมาแล้วหลายเคส ตอนแรกเราก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไร แต่สุดท้ายบ้านทรุดต้องซ่อมเสียเงินซ้ำสอง เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าเราไม่เห็นแล้วจะไม่เป็นไรไองานที่มองไม่เห็นนี่แหละครับ อันตรายที่สุดแล้วอ่ะแล้วของแท้เราจะเช็คยังไง 1. เช็คจากช่องทางการสั่งซื้อ เช่น Facebook ของเข็มเหล็ก ซึ่งเขามีตัวตน มีการสื่อสารที่ชัดเจน 2 ครับเช็คจากใบเสนอราคา ในใบเสนอราคาต้องระบุขนาดชื่อรุ่นและมาตรฐาน ไม่ใช่เขียนแค่ว่าเสาเข็มเหล็กเฉยๆ 3 ครับ เช็คจากทีมติดตั้ง ทีมงานเนี่ยต้องเป็นทีมที่ผ่านการอบรม มีชุดฟอร์มเรียบร้อย มีระบบ 4 ก็คือเช็คจากหน้าตา product นี่แหละครับ ของที่ได้มาตรฐานมันจะมีจุดสังเกตชัด เช่นสติกเกอร์สีส้มที่ตรวจสอบที่มาได้จริงๆ ลุงช่างไม่ได้บอกว่าเสาเข็มแบบไหนดีที่สุดนะครับ แต่อยากให้เจ้าของบ้านเลือกเสาเข็มที่เช็คได้ ตรวจสอบได้ แล้วก็เชื่อถือได้ เพราะบ้านเราทั้งหลังมันฝากไว้กับของที่อยู่ใต้ดินนี่แหละครับ สุดท้ายลุงช่างขอฝากไว้นิดเดียว งานเสาเข็มเลือกผิดแก้ไม่ได้ เพราะมันอยู่ใต้ดิน ใครที่อยากเช็คข้อมูล ดูได้ที่ Facebook ของเข็มเหล็กเลยครับเขามีข้อมูลมีตัวตน แล้วก็มีตัวอย่างงาน และก็มีเอกสารให้เจ้าของบ้านตรวจสอบได้จริง ของที่เช็คได้อะครับ ลุงช่างว่าชัวร์กว่าครับ